มากด subscribe ช่องนาแตนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ฝากช่องมนโอมด้วยนะมนโอม
มนโอมใช่ไหม
ไวๆค่ะไวๆแน่ไว
นี่นะคะคือนาแตนะคะ
ใครเยอะค่ะ
ไหนคุณบอกว่าคุณหิวข้าวไง นี่ดิฉันก็ตักมาให้คุณแล้ว
อ่าเดี๋ยวสิกินอยู่
นี่ดิฉันก็ตักมาให้คุณแล้ว
ใช่ถ้าตัก
เมื่อไหร่
มาแล้วต้องกินให้หมด
เออเมื่อไหร่คุณจะวางกล้องสักทีแล้วให้ฉัน
พูดดีๆ พูดดีๆ พูดดีๆเอาไปนี่
ผู้ใหญ่บ้านไปบอก
เห็นอะไรนะนาแตชูตรงนี้หน่อยดิเห็นอะไรไหมนี่สิเห็นอะไรไหมนาแตเขาบอกพูดดีๆนะนี่เห็นอะไรไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะกินโชว์เลยค่ะ
กินตีโชว์
กินโชว์เลยค่ะ
ยายมวน
สวัสดีนะคะทั้งยี่สิบ
เอา ช็อตเด็ดนะช็อตเด็ด
คือครอบครัวที่น่ารักน่ารักนะคะ
นาแต
หุ่น
เอาเอา
ไซส์เป๊ะๆเลย
ทำไมขาไก่ทำไมมันตกลงมาอย่างนี้ เอา
โอ้ย
มันสีนะ
นายใหญ่
ยังค่ะกำลังไป
ขากล่องข้างบนมีปะ
บ่มีค่ะ
โอ้ย stop
นาแต
stop ไม่ได้
บ่ฝากบ่
stop ไม่ได้ stop ไม่ได้
นาแตจะกินตีนโกนะ FC นะ
คือนอนเล่นไปนอนเล่นมารู้สึกว่าตัวเองหิวข้าวก็เลยคิดถึงได้บ้างเออไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยนี่มา
คือกันกินน้ำไปโอ้กินแล้วเนาะแต่กอคอหนึ่ง
ปาดเป็นแต่แซ่บ
ทำไมคุณย่าซีทำไมไม่หิวปิ้งปลาว่ะ
ไม่หรอก
นี่นะสามพี่น้องนะนั่งกินข้าวพร้อมกันนะเนาะป้าแตนนะก็ก้มหน้าก้มตากิน
มากินข้าวนะคะ มากินข้าวกับน้าแต้ย่าสมควรนะคะ แล้วก็น้าต่ายนะคะป้าแตนนะคะ
คนนี้นั่งอร่อย
อัพคลิปอัพคลิปอัพคลิปจะสอบว่าท่านพ่อใดพ่อคลิป
เป็นช็อตที่คนทุกคนอิจฉาเอ็มเดอร์มากเลยนะคะ
ไม่ทำทำคลิปเสร็จแล้ว
ทำไมมันมืดเหรอของแม่ดาทำไมมันมืด
เอาโอ้ลืม เขาไล่สดใช่ไหม
ไลฟ์สด
อ๋อนึกว่าเขาคุยกับใครไล่สดเนาะ
อ๋อเขาลืม
เป็นช็อตเด็ดที่ทุกคนอิจฉาเอ็มเดอร์มาก
คือ
มาเบิงเด้อพี่น้อง
นี่แม่แม่ดากำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
คือกินยังไง
กินยังไงให้โลกจ
ไม่ไม่กินยังไงก็ไม่อ้วน
ยังไงให้อิ่ม
เออนั่นนาแต่ทำไมกินอะไรไม่อ้วน
กินยังไงก็ไม่อ้วน
เป็นคนตัวเล็กผอม
เคยพยายามอ้วนแล้ว ตั้งแต่อยู่ออฟฟิศ
ค่ะ
ตอนนั้นก็
ก็กล้อง
ตอนนั้นทำงานทำงาน
ป้าแตนชอบ
อยู่ในห้อง editor อยู่
ค่ะ
อันนั้นคือพยายามอ้วนที่สุดก็คือไม่ไปไหน
ำนาแต่หันมาทางนี้อ้วน
คือได้ประมาณน่าจะ 45กิโลตอนนั้น
อืม
สุดๆแล้ว
ตัวเล็กมากเลยผอม
ป้าแตนจะกินง่ายๆ กินง่ายๆทานง่ายๆ
มันอยู่ที่
เออน้ำจีนใส่น้ำปลา
กินขนมจีนใส่น้ำปลา
อยู่ที่พ่อแม่ด้วยพ่อแม่ไม่อ้วนลูกก็จะไม่อ้วน
ใช่ค่ะ
อืมดูหุ่นเนี่ย
เพราะว่าป้าแตนก็ไม่อ้วน
เหมือนกันหมดเลย
ถ้าดูดีๆนะ ผมจะบอกให้นะ ให้ดูดีน้าตายนะควรจะเอาเสื้อให้น้าแตน
ทำไมคะ
ดูเสื้อดูเสื้อกับกับกางเกงนี่ไม่มันโคตรไม่เข้ากันนะ
อ๋อ มันแมทกันเนาะ
มี FC บอกว่าถ้าใส่เสื้อลายกางเกงต้องเป็นสีเรียบ ถ้ากางเกงลายเสื้อต้องเป็นสีเรียบ
อันนี้ FC บอก
แต่จริงๆแล้วเราอยู่บ้านเราอ่ะจับตัวไหนใส่ก็ตัวนั้นแหละ
ปิ้งปลา
ไม่เอาย้ายมา
ปิ้งปลามาแล้ว
มืดจังเลย
เนี่ยย่าก็เอาปิ้งปลามาส่งนะคะเนี่ย
ปิ้งปลา
อาชี
อาญาอาชี
ยาชีแกยาชีแกสบายใจแล้ว เมื่อเช้านี้ได้ได้ไปเท่าไหร่หมื่นกว่าวิวแล้ว
เหมือนกับวิวใช่ไม่ตอนนี้ก็พันแล้ว
ได้จากใคร
หมื่นเก้าหมื่นเก้าแล้วนั่นน่ะ
หมื่นเก้าแล้วเนาะ
มาแบบ
มาแต่เศร้าเลยเนาะมาแต่
เศร้า
ต้องน้ำชา น้ำชาต้องกี่แก้วดี
โอ้โหคือแกมา แกมาเมื่อเช้านี้ถ่ายไปแล้วแกมาเมื่อเช้านี้ถ่ายถ่ายแป๊บเดียวแกกลับไปแกได้หมื่นหมื่นเก้าเลย
เฝ้าอัพทันทีเลยค่ะเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้โห
มาแต่สาวก่อนคนนั้นไปบอก
แต่เราต้องเก็บค่าตัวแล้วนะ
ฮะ
เราต้องเก็บค่าตัวแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ตอนนี้
มันได้กินน้ำแดงแล้ว
ตอนนี้ย่าก็ยิ้มใหญ่เลยเพราะตอนนี้คนดูเป็นพันเลยค่ะไลฟ์สดตอนเนี้ย
อ๋อน้าแดงน้าแดงต้องกินน้ำแดง
ช่องยาชิอ่าพันกว่าแล้วตอนเนี้ย
คนทำงานประจำสบายนะคะ
มีสาวๆถามมาว่านะแต่มีสเปคสาวในใจไหมคะ
อ่าไม่ไม่ลูกสาม
อ๋อจะได้มาช่วยเลี้ยงวัวบอกคะ
อืม
ได้ยินไม่ถนัดอะไรนะ
แม่ไม้ลูกสาม
สเปคนะแต่
แม่ไม่จะหาง่ายแต่ลูกสาวมันจะหายาก
ใช่ค่ะใช่
ลูกก็ไม่ต้องเลี้ยง
ฟังเด้อพี่น้อง
เออ
ลูกใหญ่แล้ว
ทำกับข้วก็น่าจะเป็นแล้ว
อื
เออ
ม
เพื่อนแถมซ่า
ที่สำคัญอาจจะไม่ต้องผลิตเลยใช่ไหมเขาผลิตให้แล้ว
ก็ตอบเลยวะ
FC ถูกใจ FC ถูกใจ กดหัวใจรัวๆเลยแบบนี้
อะไรเอ่อที่สำคัญไม่ต้องผลิตเองใช่ไหม
เฮ้ยยักษ์
พยักหน้านะคะ
ได้มาแล้วแบบทำงานได้เลย
ถ้าถ้าลูกติดเป็นผู้หญิงยิ่งได้ค่าดองเลยใช่ไหม
เรามีลูกสามคนแล้ว เราก็ไม่ต้องมีไม่ใช่เรียกลูกนะ เราต้องเรียกเพื่อน
จ้า
เราอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อน
เราได้ไม่แก่
เราไม่แก่เออเราจะได้ไม่แก่
อุ้ยอุ้ยมีคนบอกว่าพี่แม่ลูกสามเลยว่าสั้น สมัครเลยจ้าสมัครเลย
เดินทางมาสมัครเลยนะ
จ้าต้องต้องพานป้าแตนนาตายแล้วก็ยายก่อนเด้อ
ตายนี่โอเคตลอดเลย กินเลยจะกินเลย
กล้องคอยมืดมืด
สงสัยกัปตันมากัปตันมาแล้วสงสัยไปอัพคลิปมาแล้ว บอกป้าป้าคลิปผมค้างหลายคลิปผมขอกลับก่อนแล้วผมมาใหม่
ที่นี่ไม่มีสัญญาณเน็ตมากับปันมาอีกแล้วนะคะจิตใจ
ไม่เท่าไหร่คลิปต้องไปทำแบบไปไฟ
มากินข้าวนะคะ มากินข้าวเด้อสวัสดีนะคะทั้ง23 ท่านนะคะ นี่นะคะคือครอบครัวอบอุ่นนะคะ
F F G
หนึ่งเดียวกันหมดเลยนะคะแม่ลูก
ถ้าป้าลงคลิปเย็นๆก็ดูป้าเลยเด้อว่าเขาลงแล้วป้าลงทีหลัง
หมดเลยค่ะ
กดให้ป้า หลังด้วยนะคะเด้อ
อ่าน้าแต่ขอท่านี้หน่อยเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วเร็วๆ
อ่า
ท่าเมื่อกี้เนี่ยเอา
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเลยเอาเลยเอาสบายใจเอาที่น้าแต่สบายใจ
อายเขานะ
โอ้ยเอาเลย
ยายแซวนะคะ
เลยนะเธอ
มียายมียายแซวด้วย
เอายายไม่ต้องแซวแม่เชียร์หน้าดูนะ
ข้าวเช้าข้าวเช้าข้าวเช้า
นั่น
นี่นาแต่
ไม่มีคำอ้าวนั่นเรียกใครกลับใครก็ไม่กลับด้วย
ไม่มีใครกลับลุงจิม
โอ้ย
เดี๋ยว
ก็จะทีมหนูไว้นี่สมบอก
กินข้าวก่อน
นะเดี๋ยวมันก็เรียบร้อยหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวสมัครเลยว่าซะ
เดี๋ยวรู้เลย ดูเลยว่า
ผมมี
FC พันกว่าคนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะสมัคร
โอ้
สมัครเหรอ
เป็นพันเลยเหรอ
เป็นพันแล้วค่ะตอนเนี้ยสองเพราะว่าย่าอาชีพเปิดสองสองเครื่องเลย
สองเครื่องเลย
เอาตัวเองไปย่าง
อันนี้อันนี้ไม่ได้โลภเลยใช่ไหมไม่ได้โลภ
ตอนแรกอะสัญญาณมันไม่ดีเครื่องนี้อะอ่าก็เลยขึ้นช่องหนึ่งเอาไปมาเอาคนมันเยอะมันเทไม่ได้
เห็นบอกว่าเป็นเป็นคนพอเพียง แต่ประมาณสองเครื่อง
สองเครื่องเลยอะ
ไม่โลภเลย
พ่อเพียงตรงไหนเนี่ยสองเครื่อง
ย่าสิไม่ขี้โลภนะ
อยาก
ไม่ขี้โลภสองเครื่อง
แล้วทีนี้เมื่อเช้าเมื่อเช้านี่ได้คลิปเดียวแล้วก็แล้วก็ไม่ถ่ายอีกเลย
ไม่ถ่ายอีกเลยกลับ
ไม่ถ่ายอีกเลยพอแล้วพอแล้ว
มือละคลิปก็พ่อว่าสัน
เออ
ยิ้มไปคุยแล้วหมดนี่
ยอดพุ่งกระฉูดนะคะ
ยอดพุ่งกระฉูดอ่ะ
ยายยอดพุ่งอยู่สองแต่ตามไม่จริง
แต่ว่าแต่ว่าต้องให้นะ เพราะว่าแกขยัน
เออ
แกขยันนะ
แต่ก่อนเพื่อนเลย
คือต้องถามว่า
มาแต่ก่อนเพื่อนเลย
แกไม่ใช่วัยรุ่น
ใช่
แกเป็นเป็นเอ่อแกอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
แล้วแกขยันขนาดนี้ต้องให้แก
รัตซานล่ะ
มันเขาเรียกว่า
ตาซานก็ขยัน
ดูแกมาตอนเช้านะแกมาตอนเช้า
ตาซาน
แสดงว่าอยู่อยู่ในอยู่ในสมองแกนี่
เอ
นอนหลับไปนี่ นอนหลับไปนี่โทรศัพท์ต้องห่างไกล
ทานอาหารร่วมกัน
ตีหนึ่งตีสองนี่ตีหนึ่งตีสองนี่แกตื่นมาเช็คยอดวิวนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยว
พูดเหมือนรู้เลยจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็คยอดวิวตอนอยู่ในความฝันก็ฝันฝันว่าได้เช็คยอดวิวอีกนะ
พอตื่นเช้ามาเพิ่นก็สิคือได้ว่ามื้อนี้สิไปเอาคลิปไปดีเนาะ
สำหรับคลิปนี้ขอ
ส่วนเอ็มแต่เช้าบางมื้อ
ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะคะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้านี่ก็ชวนให้แกไปถ่าย
ขอบ
จะไปตัดหญ้า
คุณมากๆค่ะ
ไปตัดหญ้าให้ไปถ่าย
ตอนตอน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่จะดำนานะ